สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าเวลาคาเกียร์นะครับ แล้วสตาร์ทรถจะพุ่งไปชนบ้านชนอะไรนะครับ พุ่งลงทะเลอย่างเงี้ย วันนี้จะพามาดูเจ้าตัว D-max สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทแบบที่เกียร์ธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ดึง ดึงเบรกมือขึ้นนะ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ว่างนะ อ่าโอเค เนี่ยอันนี้ก็ติดปกตินะ มันต้องติดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเวลาคาเกียร์ไว้นะครับ นี่นะ อันนี้อยู่เกียร์ว่าง เราจะใส่เกียร์หนึ่งไว้นะครับ นี่นะ เกียร์หนึ่ง เรามาสตาร์ทดูนะครับ ตัวนี้เออบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เวลาเวลาสตาร์ทนะ สตาร์ทได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่พุ่งนะครับ มันจะมีนิดนึง แต่มันจะเป็นเป็นเหมือนระบบตัดนะครับ ระบบในในในรถนะมันทำเป็นระบบตัดมาเลยนะครับ กันเวลาคาเกียร์อยู่นะครับ แต่ว่าต้องดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือไว้นะครับ ถ้าเอาเอาเบรกมือลงเนี่ย มันก็จะออกไปเยอะกว่านี้นะครับ ดูใหม่นะครับ เนี่ย มันจะตัดไปเลยนะครับ มันจะไม่ไม่ไม่ออกไปเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นระบบที่ทำมาดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะ เซลล์ก็ไม่ได้บอกนะครับ ในคู่มือไม่ไม่รู้มีเปล่านะ แต่เซลล์ไม่ได้บอกนะครับว่าเวลาคาเกียร์เนี่ย เวลาสตาร์ทมันจะไม่ติดนะ พอดีวันนั้นกลับบ้านนะครับ ก็เลย ทีแรกก็ใส่เกียร์เกียร์ว่างไว้แล้วก็ดึงเบรกมือไว้ ดับรถนะครับ ทีนี้มาเอาของในรถนี่แหละ ก็เลยไม่รู้มันไปโดนเข้าเกียร์ตอนไหนนะครับ เวลาสตาร์ทมาสตาร์ทดูมันไม่ติดนะครับนึกว่ามันเสียนะนึกว่ารถพังนะ แต่ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นระบบตัดอัตโนมัตินะครับ เนี่ย มันก็จะไม่ไปไหนเลย อยู่เงี้ย มันก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับ ผมก็ว่าโอเคนะ ชอบนะ กับระบบใหม่ที่ทำมานะครับ ส่วนเก่าๆมันก็จะพุ่งวิ่งไปเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ